สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ มาดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่ลานองค์พ่อปู่นะครับ ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วนะครับ วิวพ่อปู่สวยมากเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ แดดก็ไม่ร้อนนะครับ FC นะ เมื่อคืนนะฮะเมื่อคืนวานนะครับ ก็ช่วง 18 นาฬิกานี่คือแบบแสงไฟสลัวๆนะครับ องค์พ่อปู่ดูเด่นมากเลยนะครับนะ ช่วงที่ความมืดมิดกำลังจะปกคลุมนะครับ จะเป็นอะไรที่เด่นมากเลยนะครับ ถ้ามีแสงไฟนะครับ ทุกด้านนะครับ สาดส่องแสงใส่องค์พ่อปู่นี่จะสวยมากเลยนะครับ ในยามค่ำคืนนะ FC เดี๋ยวจะพา FC ไปตระเวนนะชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่แล้วก็ช่องบาวซ้อนบ้านจะประดงเนื้อด้วยนะครับ ไปดูกันกับคลิปนี้ครับ สุดว้าวเลยครับองค์พ่อปู่ดูสวยเด่นนะครับ เหมือนอยู่บนวิมานนะครับ วิมานกลางหาววิมานบนอากาศนะครับเนาะสวยเด่น FC นะไปะเราไปชมบรรยากาศโดยรอบกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวพาชมวิวนะ FC แสงสีทอง ลานองค์ปู่ของเรา นี่ น้ำใสไหลเย็นครับ สวยนะครับ แสงสีทองนะครับ ที่สาดส่องมาใส่องค์พ่อปู่นะครับ FC อีกไม่กี่วันทีมช่างก็จะมาแล้ว FC นะ สุดว้าวไปด้วยกันนะครับนะ ไปต่อกันเลยครับ นี่ นี่ก็ถนนไปบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะครับ ไปบ้านม่วงก็ได้ครับ ถนนเส้นนี้นะครับ แอดอดิศรนะครับ พา FC เดินชมวิวนะฮะ ไม่ใช่เดินชมวิว ขี่จักรยานไฟฟ้าชมวิวนะครับ สวยงาม ก็ปูปลา มีปลาในคลองน้ำด้วยนะครับ FC เมื่อกี้นี่บ้อนอยู่นะครับ มาดูกันต่อเลยเห็นไหมครับ โอ้โห วิวสวยมากเลย FC แฟนคลับทุกท่านนะฮะ อย่าลืมนะครับนะใครชมคลิปแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจช่องนุกกี้แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ ดันๆนะครับ ช่องนุกกี้ก็เป็นช่องของ น้องนุกนะครับ ซึ่ง ทำไว้ตอนนี้ก็กำลัง เก็บสะสมเหรียญนะครับเพื่อเปิดสร้างรายได้นะครับ FC ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจชมคลิปนะฮะชมโฆษณาให้น้องด้วยนะครับ ก็บริเวณถนนก็จะมีรถผ่านไปผ่านมาโดยสม่ำเสมอนะครับ นี่ครับ โคนต้นค้อเหงาค้อนะครับ FC นี่ครับลานองค์พ่อปู่นะครับ ตอนนี้ก็มีพระพุทธรูปนะครับเนาะ มีพระพุทธรูปนะครับมาประดิษฐานนะครับ FC ทางบ้านใครรู้ว่าพระพุทธรูปองค์นี้นะครับเป็นปรางอะไรเนาะ ปรางอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะครับเอ๊ะปรางอะไรเอ่ยนะฮะ นี่ครับ ท่านดูเด่นมากเลยนะครับนะ องค์สีทองนะครับ อยู่ที่ศาลานะครับ อยู่ที่ศาลาไม้ นะครับ ศาลาองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชจำลองนะครับ ก็มีพระพุทธรูปมานะครับเอาไว้ นะครับให้สวดมนต์ไหว้พระในวันพระนะครับพรุ่งนี้เป็นวันพระด้วย FC แฟนคลับทุกท่านนะพรุ่งนี้เป็นวันพระ นะครับก็อย่าลืมหมั่นทำบุญกันไว้นะครับ FC นะครับบุญไม่มีขายใครอยากได้ต้องทำเอานะครับ บุญนะครับ สะสมเสบียงบุญกันไว้นะครับ บรรยากาศช่วงนี้นะครับ นี่ ที่ลานนะฮะ วันนี้เรายูทูบเบอร์ก็เดินทางนะครับ FC กลับ ที่บ้านนะครับ กลับบ้านกันไปนะครับนะไม่ว่าจะเป็นกัปตันนะครับกลับ บ้านไปแล้วนะครับ แล้วก็ช่างพงแม่น้องมาต่อยนะครับ ก็เดินทางกลับนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้มีไปให้กำลังใจลุงพลที่ศาลมุกดาหารนั่นเองนะครับ FC นะฮะแอดอดิศรก็เดี๋ยวนะครับช่วงนี้ภารกิจนะฮะค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ FC นะครับ ถ้าไปก็คือค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะก็ฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับนะฮะ ถ้าไม่ได้ไปก็จะทำคลิปอยู่แถวนี้นะครับ ถ้าไป FC ก็ฝากไปให้กำลังใจที่หน้าศาลด้วยนะครับนะก็แบ่งๆกันไปนะ FC นะครับหลายๆ ครั้งเราก็เดินทางไปให้กำลังใจลุงกับป้าเสมออยู่แล้วนะครับ นะค่าใช้จ่ายก็ดูแลกันเองนะครับ FC นะครับ ดูแลค่าใช้จ่ายกันเอง ค่ากินค่าอยู่ค่าที่พักนะครับ ใครไปก็ 18-19 นี้นะครับ ที่หน้าศาลมุกดาหารนะครับ FC แฟนคลับท่านไหนที่ อยู่ใกล้นะครับ หรือจะอยู่ไกลก็แล้วแต่นะครับ ถ้าอยากไปให้กำลังใจลุงกับป้าก็นะครับที่หน้าศาลมุกดาหารนะครับนะใครไปไม่ได้ก็ เข้าไปชมไลฟ์สดของเหล่ายูทูบเบอร์ที่อยู่ที่ศาลกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาชมคลิป นะครับ ให้กำลังใจนะครับยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่จำปาดงเหนือแห่งนี้ด้วยนะครับ ที่ลานหลวงพ่อปู่ด้วยนะครับนะก็แบ่งๆกันไปนะครับนะ เผื่อมี FC มาที่นี่ก็จะได้ต้อนรับแขกเนาะ แขกบ้านแขกเมืองเรานะครับ ที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับนะฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องอดิสรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องเบาสอนบ้านจำปาดงเหนือ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์TP Coffee TP โกโก้เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ 0927947526 @tpskinofficial ครับ สวัสดีครับ